ที่เกิดปีชวดนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะสิ่งที่จะต้องระวังอย่างแรกเลยคือห้ามลงน้ำค่ะห้ามเล่นน้ำในคลองห้ามขึ้นเรือหรือว่าเดินทางไปเกาะที่จะต้องเดินทางด้วยเรือเท่านั้นนะคะเพราะว่าจะมีเหตุจากน้ำอย่างที่สองนะคะที่อยากให้คนปีชวดได้ระวังนะคะก็คือในเรื่องของคำพูดค่ะจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องพูดทุกอย่างที่คุณรู้สึกออกมาพูดแล้วพังไม่ปังนะจ๊ะแต่ว่าคนปีชวดค่ะสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือมีโชคนะคะมีโชคดีมีโชคลาภแล้วก็ตัวเลขสำคัญมากๆนะคะเบอร์แรกนะคะคือเลขแปดค่ะแล้วก็ห้าสองเลขเก้าเลขสามชุดนี้นะคะเป็นตัวเลขที่ดีมากๆสำหรับคนปีชวดนะคะทำให้คุณได้โชคลาภแล้วก็ได้สิ่งดีๆที่คุณไม่ได้คาดฝันเนี่ยเข้ามาในชีวิตนะคนที่เกิดปีฉลูนะคะผ่านครึ่งปีแรกไปแล้วนะครึ่งปีแรกเนี่ยเขาเรียกว่ายังมีในช่วงของชงค้างอยู่นะคะแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าคุณไหว้พระพรหมกับพระศิวะนะคะแล้วขอพรท่านนะคะในเรื่องของหนึ่งตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะสองในเรื่องของโอกาสการทำมาหากินสามในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ศัตรูของคุณเนี่ยแพ้พ่ายหรือไม่มายุ่งกับคุณหรือถอยเปิดทางให้คุณนะคะตรงนี้เนี่ยสามารถช่วยคนที่เกิดปีฉลูได้แบบดีมากๆเลยไปอยากให้คุณระวังในเรื่องของการขับรถนะคะใครที่มีรถสีขาวนะคะอยากให้ระวังในเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงหน้านะคะแล้วก็เรื่องของการชนท้ายเขาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะให้ไหว้แม่ย่านางดีๆนะคะตรงนี้สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะทีนี้มาดูในเรื่องของตัวเลขที่เสริมนะคะทำให้คนเกิดปีฉลูโชคดีนะคะเน้นเลยค่ะมีเลขสองค่ะเลขสี่แล้วก็ห้าเก้านะสามชุดนี้นะคะคุณสามารถใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ผลรวมที่ดีออกมานะคะทำให้คุณคุยในเรื่องของการงานการเงินติดต่อค้าขายทวงหนี้อะไรได้นะคะก็สามารถเสริมพลังตรงนี้ให้คุณได้อีกนะคะที่เกิดปีขานนะคะในช่วงปีนี้นะคะก็ยังถือว่าเป็นปีชงร่วมนะคะก็ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะครึ่งปีหลังนะคะสิ่งที่คุณต้องระวังมากๆเลยนะคะก็คือของที่มีสีแดงสีส้มแล้วก็สีน้ำตาลอมแดงสีน้ำตาลอิฐนะคะไม่ว่าคุณจะใช้เสื้อสีนั้นหรือขับรถสีนั้นหรือจะมีของใกล้ตัวที่เป็นของสีนั้นจะมีการเสียหายจะมีการเจ็บนะคะหรือว่าจะมีการที่บุบสลายเกิดขึ้นเปลี่ยนสีให้ถูกกับพื้นดวงตรงนี้ก็น่าจะช่วยให้คุณเนี่ยรอดพ้นจากอุบัติเหตุได้พอสมควรเลยนะคะต่อมานะคะเลขเสริมค่ะเลขเสริมของคนที่เกิดปีขานนะคะถือว่าเป็นเลขนำโชคหรือผลรวมที่เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังได้เยอะมากๆนะคะเราเรียกว่าดูดโชคดูดลาภกันเลยทีเดียวนะคะก็คือขอเป็นเลขสี่เก้าต่อมา เลขสามค่ะแล้วก็เลขเจ็ดค่ะสามชุดนี้นะคะสามารถใช้ได้กับเลขที่เป็นผลรวมโทรศัพท์นะคะหรือว่าเอามาใช้กับเลขอื่นๆที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณก็ได้ค่ะปีเถาะนะคะปีเถาะนะคะครึ่งปีหลังเนี่ยถือว่ามีโชคในเรื่องของความรักนะคะจะเจอมิจฉาชีพน้อยกว่าคนปีอื่นๆนะคะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เจอความรักจากทางไกลนะคะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะยังไงใครที่เริ่มมีการคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มนัดเจอกันแล้วก็เริ่มคุยถึงเรื่องความชัดเจนกันได้นะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วเนาะต่อมานะคะคนเกิดปีเถาะนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะโดยเฉพาะการเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนเกิดปีเถาะจะต้องระวังมากๆคือของที่มีลักษณะหลายสี colorful แบบสีรุ้งนะคะสีที่เป็นสีรุ้งเยอะๆอยู่ในของเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะถ้าคุณเก็บเงินไว้ในนั้นมีสิทธิ์ที่เงินจะหายรีบเปลี่ยนเลยนะอันนี้สำคัญ สิ่งที่ดีต่อมาสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะคะโชคลาภนะคะโชคลาภมาจากเลขแปดเลขสาม ห้าสามก็ห้าสี่นะคะลองไปดูนะโชคลาภมาจากเบอร์โทรศัพท์ที่มีผลรวมตามที่ปายบอกนะคะลองไปเปลี่ยนดูนะอาจจะทำให้คุณรวยเป็นมหาเศรษฐีได้เลยปีมะโรงนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะเลยนะคะโดยเฉพาะโอกาสแล้วก็ศัตรูนะคะส่วนใหญ่จะมาพร้อมๆกันนะคะอยากให้คนเกิดปีมะโรงเนี่ยระวังตัวเองให้มากขึ้นนะคะเพราะว่าคนที่เกิดปีมะโรงนะครึ่งปีหลังเนี่ยมีรายจ่ายเยอะมากรายรับก็เยอะมากเช่นกันถ้าคุณคุมรายจ่ายได้ดีนะคะคุณก็จะมีเงินเหลือที่แบบเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้บ้านได้รถใหม่นะคะมีการได้ของใหญ่ที่มีราคาเป็นหลักล้านอะต่อมานะคะสิ่งที่อยากให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ผื่นผดสิ่งที่รู้สึกว่ามันระคายเคืองโดยเฉพาะสิ่งที่มาจากอากาศและระบบทางเดินหายใจนะคะมาดูกันในเรื่องของตัวเลขผลรวมนะคะเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะคะที่จะนำโชคให้คนเกิดปีมะโรงนะคะเลขแรกนะคะคือเลขเก้านะคะสองค่ะผลรวมที่ดีคือห้าแปดห้าสองค่ะตรงนี้นะคะคนเกิดปีมะโรงเอาไปใช้หรือเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะที่ไม่ได้เป็นผลรวมแบบนี้คุณลองหาผลรวมที่ไปให้นะก็คือห้าแปดกับห้าสองนะคะเอามาใช้ในเรื่องของการคุมบริวารหรือในเรื่องของความรักนะคะจะส่งเสริมให้ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นมากๆนะคะเกิดปีมะเสงนะคะปีนี้ก็คือปีต้นกำเนิดของตัวเองนะคะก็ถือว่าโดนชงประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าดีก็คือดีสุดเลยนะคะถ้ามีปัญหาสะดุดเนี่ยก็ถือว่ากราฟตกแบบค่อนข้างที่จะต้องระวังตัวเองมากๆนะคะไป อยากให้ดูแลตัวเองมากๆในเรื่องของการงานนะคะการเดินทางนะคะห้ามขับตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะนอนพักแล้วเช้าตื่นขึ้นมาค่อยขับใหม่นะคะมีเหตุที่คุณจะมีในเรื่องของ sixth sense หรือตาที่สามเปิดทำให้เห็นอะไรก็แล้วแต่วับแวบวับแวบแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายอันนี้ต้องระวังนะคะเรื่องของโชคลาภนะคะตัวเลขที่เป็นมงคลของคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะไปแนะนำให้ใช้เลขสี่เลขสองเลขห้าเลขเก้านะคะจับคู่กันได้ค่ะจะเป็นสี่ สอง ห้า เก้า ห้า สองพวกนี้ได้ทั้งหมดนะคะลองเอามาผสมดูนะคะแล้วก็คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะเลขที่ปายบอกชุดเมื่อกี้นะคะให้เอาไปใส่บาตรพระนะคะเวลาที่คุณทำบุญคุณจะได้โชคกลับมาเนี่ยเยอะมากๆคิดดูบวกศูนย์เข้าไปหลายๆตัวนะคะเงินเข้าแบบรัวๆเลยค่ะที่เกิดปีมะเมียนะคะสิ่งที่ปายอยากให้ระวังหน่อยนะคะก็คือในเรื่องของความรักค่ะแล้วก็เรื่องของการเอาใจใส่คนที่เป็นคู่ของเรานะคะใครที่ยังไม่มีคู่ก็ถือว่าโอเคไม่ซีเรียสแต่ถ้าใครมีอยู่แล้วนะคะอยากให้ดูแลกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ระวังพยายามอย่าให้ความรักมันจืดจางมากนักนะคะเดี๋ยวจะเสียของรักไปนะต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการที่คุณเนี่ยจะต้องเดินทางออกนอกบ้านใช้เวลานอกบ้านมากกว่าในบ้านนะคะการออกไปนอกบ้านจะได้เงินได้งานได้โอกาสได้เพื่อนนะคะแต่ไม่ได้ความรักนะอันนี้เน้นนะคะเพราะฉะนั้นเก็บคนที่บ้านเอาไว้ยังย้ำอยู่นะออกไปข้างนอกนะคะตัวเลขที่เหมาะสมและไปอยากให้คนที่เกิดปีมะเมียมีมากๆนะคะคือเลขห้าหนึ่ง ห้าเก้าแล้วก็หกสองนะคะ ติดตัวเอาไว้หรือจะเป็นผลรวมของเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการเจอคนแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเสริมในเรื่องของการเงินนะคะเวลาที่คุณพูดกับใครหรือเจรจากับใครก็ตามนะคะเงินเนี่ยจะเข้าหาคุณได้โดยง่ายโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องพยายามมากๆเหมือนแต่ก่อนที่ผ่านมาคุณน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะคนเกิดปีมะเมียคนที่เกิดปีมะแม่นะคะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะสิ่งที่ปาอยากให้ระวังมากๆนะคะคือการหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่เป็นลักษณะทรงกลมเป็นหัวที่ผุดออกมาจากดินยกตัวอย่างเช่นมันเผือกประมาณนี้นะคะจะมีเกณฑ์ที่ทำให้คุณเนี่ยป่วยง่ายนะคะหรือว่าจะต้องแบบเจาะเลือดไม่สบายกระทันหันจากการที่คุณทานของพวกนี้ละค่ะงดนะคะงดได้งดนะแล้วก็พยายามทานของร้อนๆนะคะจะดีที่สุดดีกับสุขภาพอีกอย่างหนึ่งนะคะสิ่งที่อยากให้คนเกิดปีมะแม่นะคะได้ระมัดระวังกันไว้หน่อยนะคะคือเรื่องของการเดินนะคะข้อเท้าเอ็นนะคะมีเกณฑ์จะพลิกจะหักจะเจ็บนะคะต้องระวังมากๆนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ได้ผลรวมนะคะที่เป็นเลข ห้า สอง และ ห้า หนึ่ง เป็นเลขที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของการเจรจาสื่อสารโดยที่คุณไม่ต้องเจอตัวกันนะคะถือว่าทำให้คุณประหยัดเวลาในการเดินทางได้มากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะที่เกิดปีวอกนะคะในปีนี้เนี่ยก็ยังมีชงอยู่นะคะประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะก็อยากให้ระวังนะคะในเรื่องของข้อเข่าหน้าแข้งหัวเข่าถ้าคุณออกกำลังกายนะคะคุณจะต้องระวังมากๆเลยนะคะมีเกณฑ์ที่แบบว่าหรืออาจจะทำให้เดินไม่ได้ต้องมีคนพยุงเลยนะคะคุณจะต้องระวังมากๆนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะที่อยากให้คนเกิดปีวอกนะคะได้ระวังเอาไว้นะคะก็คือในเรื่องของการท้องเสียติดเชื้อจากอาหารที่มาจากน้ำอย่างเช่นอาหารทะเลเป็นต้นนะคะทำให้สะอาดแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารทะเลไปก่อนสักช่วงหนึ่งนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้แล้วคุณก็จะไม่ต้องเสียในเรื่องของการเข้าโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ต้องไปโดนฉีดยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำคนที่เกิดปีวอกนะคะคือตัวเลขชุดนี้นะคะถ้าคุณบวกได้นะคะแล้วเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะก็คือผลรวมเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละจะทำให้คุณนะคะได้สิ่งที่คุณไม่คาดคิดโดยเฉพาะในเดือนกันยาตุลาและเดือนพฤศจิกาตัวเลขตามนี้นะคะหก สอง หก สี่ สี่ สามนะคะลองไปหาเบอร์ที่มีผลบวกแบบนี้นะแล้วเตรียมรอรับโชคดีในช่วงสามเดือนที่ปายบอกเลยค่ะเกิดปีระกานะคะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะปายก็แอบมีคำแนะนำนิดนึงนะคะก็คือเรื่องของการทำอะไรเกี่ยวกับใบมีดหรือของที่มีคมทั้งหลายนะคะอยากให้ระวังนะคะมีเกณฑ์จะเสียเลือดนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บตัวจากของมีคมพวกนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากให้ระวังมากๆนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าสายไฟไฟฟ้าลัดวงจรอะไรแบบนี้หรือเสียบปลั๊กอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องระวังในเรื่องของโดนไฟดูดด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะดอกจันไว้เลยนะคะการไหว้เจ้าที่สามารถช่วยทำให้สิ่งที่ปายบอกไปก่อนหน้านี้นะคะปลอดภัยตัวเลขนะคะที่เสริมดวงนะคะแล้วก็เสริมในเรื่องของโชคลาภนะคะโดยเฉพาะในเดือนกรกฎากันยาแล้วก็เดือนธันวานะคะจะเป็นตัวเลขดังต่อไปนี้นะคะคือเลข สี่ เก้า ห้า สาม สาม สอง เลขชุดนี้นะคะมีเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นผลรวมของเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นเงินขวัญถุงอยู่ในกระเป๋าสตางค์นะคะเก็บเอาไว้หรือว่าถ้าคุณมียานพาหนะที่เป็นรถสองล้อนะคะแบบที่ปายบอกเอาเลขตรงนี้เป็นเงินนะคะใส่เข้าไปที่ใต้เบาะหรือเป็นเงินขวัญถุงที่ถวายแม่ย่านางรถอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะเกิดปีจอนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะไปถือว่าปีนี้น่าจะเป็นอะไรที่คุณได้เริ่มต้นใหม่นะคะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณโดนปีชงเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้เบาแล้วนะคะครึ่งปีหลังถ้าใครต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่หางานหาเงิน เริ่มธุรกิจช่วงเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะคะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆนะคะต่อมานะคะสิ่งที่อยากให้คนเกิดปีจอต้องระวังเอาไว้นะคะก็คือของที่มีสีแดงนะคะสีม่วงเข้มสีน้ำเงินแสดแล้วก็สีเขียวแอปเปิลนะคะสีพวกนี้นะคะจะทำให้คนที่เกิดปีจอนะคะรู้สึกถึงความติดขัดนะคะไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้สักทีหรือถ้าคุณใส่เสื้อแบบนั้นจะทำให้คนที่คุณจะไปติดต่อหรือคุยงานด้วยหรือจะไปเจอด้วยเนี่ยรู้สึกไม่อยากคุยกับคุณแค่เห็นก็หงุดหงิดแล้วเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงนะคะคนที่เกิดปีจอนะคะแล้วมีตัวเลขดังนี้นะคะแน่นอนเลยค่ะไม่ใช่แค่เงินและโชคลาภแต่ทุกอย่างที่คุณรออยู่เนี่ยมันจะได้ครบเกือบทั้งหมดเลยนะคะแล้วแบบรวดเร็วด้วยนะคะคือตัวเลขนี้ค่ะ สี่ เจ็ด ห้า สาม สี่ สอง ลองเอาไปใช้ดูนะคะถ้าคุณจะได้เริ่มขายของเงินขวัญถุงใส่เข้าไปในที่เก็บเงินนะคะก็เอาตัวเลขชุดที่ปายบอกไปนะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่คุณจะเอามาใช้ในการติดต่อค้าขายให้คนโทรเข้ามาซื้อของก็แล้วแต่บวกผลรวมให้ได้เลขชุดนี้นะคะก็จะช่วยให้ดีขึ้นคนที่เกิดปีกุลนะคะในช่วงปีนี้นะก็ชงจริงชงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอีกครึ่งปีหลังนะคะก็ยังอยากให้ระวังอะไรหลายๆอย่างอยู่แต่ก็ไม่ได้ห้ามไปหมดสักทุกอย่างนะคะอย่างแรกที่ไม่อยากให้ทำนะคะคือในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะการเสี่ยงโชคทุกรูปแบบนะคะมีสิทธิ์โดนกินนะคะอย่างที่สองนะคะคือเรื่องของการที่จะต้องอาศัยคนอื่นในการทำมาหากินหรือทำให้คุณเนี่ยมีอะไรที่มีตำแหน่งเพิ่มขึ้นนะคะพักไว้ก่อนปีหน้าค่อยเริ่มกันใหม่นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเรื่องของการขับรถนะคะการขับรถในช่วงห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนอาจจะขับรถกลับบ้านแต่เวลาตรงนั้นไปอยากให้คุณหาที่นอนเงียบๆหรือนั่งอยู่ที่ทำงานหรืออาจจะกลับบ้านมาก่อนช่วงเวลานั้นเป็นเวลาโพเพนะคะไม่เหมาะกับการที่คนเกิดปีชงคือปีกุลเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วโดนลมเพลมพัดอันนี้ไปเตือนไว้เลยนะเรื่องของลมเพลมพัดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะเพราะว่ามีมันมีจริงๆนะคะส่วนตัวเลขนะคะตัวเลขที่เสริมนะคะให้อะไรหลายๆอย่างดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดนะคะการทำงานการเจรจายอดขายอะไรก็แล้วแต่นะคะคือตัวเลขที่บวกกันได้นะคะได้ผลรวมคือ ห้า สอง สี่ สาม ห้า เจ็ด ลองเอามาปรับใช้ดูนะคะถ้าเป็นผลรวมของเบอร์โทรศัพท์ที่จะใช้ในการหา